สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องมิวมิวรถมือสองนะคะ วันนี้แม่ค้าก็จะพาทุกท่านมาดูมาชมห้องเครื่องกันนะคะ นี่นะคะ มีลูกค้าหลายๆท่านนะคะ โทรเข้ามาถามกันเยอะเลยนะคะ ว่าขอชมห้องเครื่องนะคะ ขอฟังเสียงเครื่องขอดูไอดูดันนะคะ นี่นะคะ วันนี้แม่ค้าก็จะเลยก็จะพามาดูมาชมกันชัดๆนะคะ นี่นะคะ ห้องเครื่องของเรานะคะ ห้องเครื่องแห้งๆนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ สตาร์ทเครื่องเครื่องเงียบๆนะคะ ไม่มีสั่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหม้อน้ำกันเลยนะคะ นี่นะคะ หม้อน้ำนะคะ น้ำวนนะคะ ไม่มีน้ำดันนะคะ ไม่มีน้ำดันเลยนะคะ น้ำวนน้ำนิ่งนะคะ นี่นะคะ คันนี้ไม่มีปัญหาความร้อนนะคะ ขับไกลได้ทั่วประเทศนะคะ เติมน้ำมันเต็มถังขับไกลได้ทั่วประเทศนะคะ นี่นะคะ เครื่องไม่มีสั่นไม่มีโยกนะคะ นี่นะคะ รอบนิ่งๆนะคะ รอบนิ่งๆไม่มีสวิงนะคะ เหยียบพุ่งนะคะ นี่นะคะ ควันไม่ไหลนะคะ นี่นะคะ ไม่มีไอนะคะ ควันไม่ไหลนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากมาทดลองขับก็มาทดลองขับได้นะคะ ก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ ที่อู่พิมลวัดไร่นะคะ อู่พิมลวัดไร่อยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ อยู่ใกล้วัดหลวงปู่ทิมนะคะ มาไม่ถูกโทรมาสอบถามได้นะคะ ศูนย์ หก สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ สอง แปด นะคะ นี่นะคะ คันนี้เป็น โตโยต้า อันติส ปี สองพันแปด นะคะ เครื่อง สาม แซด แซด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างพร้อมใช้นะคะ พร้อมขับไกลได้ทั่วประเทศนะคะ นี่นะคะ แม่ค้าเปิดราคาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเอาไปโอนย้ายแจ้งเปลี่ยนชื่อเป็นของชื่อของท่านได้เลยนะคะ นี่นะคะ น้องทรงสวยนะคะ นี่นะคะ ส่วนท่านใดที่ถามกันเข้ามานะคะ ว่าสวยตรงปกหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ มาดูมาชมกันชัดๆนะคะ มาชมกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ สีสวยนะคะ สีสวยนะคะ ขายราคาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เล่มเอกสารครบนะคะ ชุดโอนครบนะคะ ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ ยาวถึง หกหก นะคะ ฟรีประกันชั้นสามให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ น้องทรงสวยสีสวยนะคะ ตอนนี้เราก็สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ แทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะคะ เครื่องนิ่งๆเงียบๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยจ้า นี่นะคะ ภายในกว้างนะคะ ภายในกว้างนั่งสบายนะคะ นี่นะคะ เบาะหลังสวยนะคะ เบาะหลังไม่ขาดนะคะ ภายในยังสวยอยู่นะคะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อไปใช้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เบาะหน้านะคะ เบาะหน้าไม่มีขาดเลยนะคะ แอร์เย็นนะคะ คันนี้แอร์เย็น เครื่องเกียร์ช่วงล่างพร้อมใช้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เข้าครบทุกเกียร์นะคะ นี่นะคะ เกียร์แน่นๆเลยนะคะ ช่วงล่างเลี้ยวสุดไม่ดังนะคะ นี่นะคะ น้องไม่มีชนหนักนะคะ ทรงสวยนะคะ นี่นะคะ หลังคานะคะ สีสวยนะคะ สีไม่มีแตกไม่มีร่อนนะคะ นี่นะคะ ฝากระโปรงหน้านะคะ นี่นะคะ สนใจก็เข้ามาดูมาชมกันก่อนนะคะ ว่าสวยตรงปกจริงหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ภาษีนะคะ พรบภาษียาวถึง หกหก นะคะ คันนี้มีประกันชั้นสามนะคะ ย้ำนะคะ มีประกันชั้นสามฟรีให้นะคะ สีลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสีเทานะคะ นี่นะคะ สนใจก็เข้ามาดูมาชมกันได้นะคะ ที่อู่พี่มนวัดไร่นะคะ อู่พี่มนวัดไร่อยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ นี่นะคะ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ แม่ค้ารับประกันการโอนนะคะ รับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โอนไม่ได้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะคะ นี่นะคะ รถทรงสวยนะคะ นี่นะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์นะคะ ให้กับแม่ค้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณจ้า